สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Newvespa นะครับ Sprint ร้อยห้าสิบ สีเขียวยอดฮิตเลยคันนี้ปี ยี่สิบสอง รถคันนี้ยังไม่ถึง สอง ปีเลยนะฮะ รถคันนี้ปีกว่าเท่านั้นนะ ออกกรกฎาปี หกห้า นะครับ หนึ่งปี สิบเอ็ด เดือนประมาณนั้นนะฮะ โดยรวมคันนี้สวยเลย รถสีเดิมทั้งคันนะฮะ ไม่มีเก็บใดๆทุกจุดนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ไม่มีล้มแปะนะฮะ ประมาณนี้เดิมๆ standard นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะสภาพนี้นางฟ้าแน่นอนนะฮะ เลขไมล์อยู่แค่ แปดพัน แปดพันสี่ร้อย ขึ้นเงียบๆ service ครบจบ รถ service ทีหมื่นสองนะฮะ เพิ่ง service มา ไฟท้ายไฟเบรก ไฟเลี้ยวขวา อ่า ติดครบหมดนะ แตร โอเค แบตเต็มนะฮะ ชุดคงชุดข้างไม่มีดัง ชุดคลัตช์ไม่มีหลวมนะฮะ สนใจติดต่อได้เลย ศูนย์หกสอง แปดห้าเก้า หกสองห้าสอง ร้าน Tinvexpa จังหวัดระยองนะครับ สดได้ผ่อนได้นะฮะ คันนี้ confirm ให้สวยจริงนะครับ ขอบคุณครับ